คุณเคยอยากลองเป็นไบโพล่าดูสักครั้งไหมผมคนนึงอะที่ไม่อยากเป็น แต่หลังจากที่ผมได้ดูอนิเมะเรื่องนี้แล้วเนี่ย อยู่ดีๆอาการแม่งเริ่มมาเฉยเลย เพราะอะไร เดี๋ยวมารอฟังกัน
僕らのシナリオは僕らの手の中描く未来は。
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องผลไม้วิวัฒนาการกัน ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ในคลิปที่ผมพูดถึงอนิเมะพระเอกเทพ ผมได้ด่าอนิเมะเรื่องนี้เอาไว้ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดดูจบแล้วมันมีอะไรที่น่าขัดใจมากกว่านี้ ผมจะเอามาทำเป็นคลิปแยก ซึ่งใช่ครับ ผมดูจบแล้ว และจุดที่น่าขัดใจมันก็มีเยอะมาก ก็เลยขอหยิบมาทำเป็นคลิปแยกเลยก็แล้วกัน และก่อนที่ผมจะเริ่มด่าอนิเมะเรื่องนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหา spoil ถ้าใครมีแผนว่าจะดูอนิเมะเรื่องนี้ก็ไปลองดูก่อนได้ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้อยากดูแล้วก็ไม่ได้สนใจก็ฟังต่อได้เลยครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็คืออนิเมะแนว Adventure Fantasy Romance Harem มีจำนวนตอนอยู่ที่ 24 ตอน ภาค 1 12 แล้วก็ภาค 2 อีก 12 ตามนั้น ส่วนคะแนนที่ผมจะให้สำหรับอนิเมะเรื่องนี้นั่นก็คือ 4 เต็ม 10 โดยเรื่องย่อจะพูดถึงพระเอกของเราที่โดนกลั่นแกล้งในรั้วโรงเรียนเป็นประจำ แต่อยู่มาวันหนึ่งทุกๆคนในห้องต่างได้รับการอัญเชิญให้กลายเป็นผู้กล้าในต่างโลก ซึ่งพระเอกของเราคือคนสุดท้ายที่ถูกอัญเชิญ หรือเรียกให้ถูกเป็นของแถมนั่นแหละ และแทนที่พระเอกของเรามันจะถูกอัญเชิญไปอยู่ที่เดียวกับเพื่อนๆ ตัวของพระเอกแม่งเสือกมาอยู่ในป่าซะงั้นทำให้พระเอกจะต้องหาวิธีเอาตัวรอดออกจากป่าแห่งนี้ให้ได้ และนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของอนิเมะเรื่องนี้นั่นเอง ในส่วนของความรู้สึกตอนที่ผมได้ดู ก็บอกตรงๆเลยนะว่ามันไม่ใช่อนิเมะที่แย่ การดำเนินเนื้อเรื่องก็อยู่ในระดับกลางๆ บทบาทตัวละครมันก็โอเค ฉากเหตุการณ์ต่างๆ ก็โอเค ก็คือโดยรวมแบบเป็นอนิเมะที่อยู่ในมาตรฐานของผมเลย แต่หลังจากที่ผมได้ดูภาค 2 ไปเท่านั้นแหละ โอ้โห ความคิดของผมแม่งเปลี่ยนไป คือถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมพูดถึงอนิเมะพระเอกเทพก็จะรู้นะว่าผมบ่นอะไรไปบ้าง แต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปนั้น ก็เดี๋ยวผมบ่นซ้ำให้ฟังละกัน คือตอนที่ผมดูภาคแรกอะถึงผมจะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ธรรมดา แต่ผมก็แอบคาดหวังกับภาค 2 มันอย่างมาก เพราะมันมีประเด็นหลายอย่างที่อนิเมะแม่งปูเอาไว้เพื่อสานต่อในภาคที่ 2 ผมเลยคาดหวังเลยว่าในภาค 2 ยังไงเนื้อเรื่องก็ต้องดีกว่าเดิม และพอได้ดูไม่เถียงครับ เนื้อเรื่องในภาค 2 มันดีกว่าเดิมจริง แต่สุดท้ายทุกๆอย่างก็ได้จบลงเพราะมุกตลกของเรื่องนี้แม่งมีเยอะมาก คือตอนภาคแรกอะมุกตลกมันก็ไม่น้อยนะ แต่มันเป็นความเยอะที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นน่ะ แถมหลายๆมุกมันก็มีความเข้ากับเนื้อเรื่อง แต่พอมาเป็นภาค 2 มันเหมือนผู้สร้างเขาอยากจะใส่อะไรเขาก็ใส่มาเลย โดยที่ไม่ดูสถานการณ์ว่าจังหวะนี้ควรจะเล่นมุกหรือเปล่า หรือว่าจังหวะนี้ควรจะจริงจัง คือแม่งอยากใส่ตอนไหนมันก็ใส่ คือผมก็ไม่ได้เกลียดอนิเมะที่มันเน้นไปที่ความกาวความฮาแล้วก็เล่นมุกเยอะๆหรอกนะ เพราะว่าขนาดอิเซไคโอจิซังที่แม่งเป็นเมะกาวๆเนี่ยผมยังสนุกกับมันได้ ซึ่งที่ผมสนุกกับมันน่ะก็เพราะว่ามุกตลกอะมันได้รับการคำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจังหวะไหนควรจะเล่น จังหวะไหนควรจะปล่อย คือมันคำนวณเอาไว้แล้ว มาถึงออกมาตลกออกมาสนุก แต่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ผู้สร้างเขาคิดมุกดีๆไม่ออก มุกฮาๆน้อยมาก แถมเอามุกเก่ากลับมาเล่นซ้ำโคตรเยอะ อย่างเช่นมุกที่นางเอกแปลงร่างเป็นกอริลลาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดนับในภาคแรกกับภาคที่2คุณจะเห็นเกิน3รอบแน่ๆ และในหลายๆครั้ง ผู้สร้างก็ไม่ได้ดูสถานการณ์ด้วยว่าจังหวะนี้ควรจะใส่มุกหรือเปล่า เช่นบางซีนเนี่ยแม่งจริงจังดราม่าสุดๆ ผมนี่ก็อินไปกับมันนะ แต่สุดท้ายความอินเหล่านั้นมันก็จบลงเพราะผู้สร้างแม่งใส่มุกที่แม่งไม่ฮาเข้ามา ไม่ฮาไม่พอเป็นมุกซ้ำที่เคยเล่นไปแล้วด้วย คือเหมือนว่าผู้สร้างเขากลัวว่าเนื้อเรื่องของตัวเองมันจะออกมาห่วยอ่ะ ก็เลยต้องใส่มุกอะไรแบบนี้มา ซึ่งเอาตรงไม่ต้องใส่เนื้อเรื่องของมันก็ดีอยู่แล้ว ถึงจะไม่เดียบสุดยอดแต่มันก็ดี แต่พอใส่มาทีเนี่ย โอ้โห ความดีเหล่านั้นแม่งเละเป็นขี้เลย แล้วข้อเสียของมุกก็ยังไม่หมดนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือมุกภายในเรื่องเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นมุกล้อเลียนอนิเมะเรื่องอื่น ก็คือถ้าเกิดคุณไม่เคยดูอนิเมะเก่าๆหรือไม่ได้อยู่ในวงการอนิเมะมานานพอ บางมุกคุณอาจจะสงสัยด้วยซ้ำว่าตัวละครมันทำเชี่ยอะไรกัน ซึ่งถึงแม้คุณจะเข้าใจว่าตัวละครมันเล่นมุกอะไรกันอยู่ มันก็ยังไม่ฮาอยู่ดี คือไอ้เรื่องของมุกนี่แหละครับ มันเป็นตัวฉุดสำคัญที่ทำให้อนิเมะเรื่องนี้มันดิ่งลงเหว คือถ้าเกิดไม่มีมุกอะอนิเมะก็จะอยู่ในระดับกลางๆ แต่พอใส่มุกเข้ามาทีแม่งฉุดลงเหวปั๊บเลย จากซีนดีๆดราม่าน้ำตาแตกจริงจังโคตรๆเนื้อเรื่องน่าสนใจสุดๆ กลายเป็นซีนโง่ๆที่แม่งเต็มไปด้วยมุกตลกควายๆ คือดูไปผมก็สงสัยนะว่าใครมาเป็นคนคิดว่าการใส่มุกมาในจังหวะแบบนี้มันทำให้เนื้อเรื่องสนุกขึ้น ขอตบหัวสักทีเถอะ โอเค จบไปในเรื่องของมุก ซึ่งอันนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ผมด่าไว้ในคลิปที่ผมพูดถึงพระเอกเทพ สิ่งที่ผมจะด่าต่อจากนี้จะเป็นเรื่องใหม่แล้ว โอเคนะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยที่ผมโคตรขัดใจ นั่นก็คือการที่อนิเมะมันไม่ยอมปล่อยให้คนดูถอดสมอง คือส่วนใหญ่เวลาที่ผมดูอนิเมะแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่สนุก มันไม่น่าติดตาม ผมจะถอดสมองแล้วก็ไม่คาดหวัง คือดูแบบไม่คิดอะไรมาก ขอแค่ให้มันจบ แต่เมะเรื่องนี้แม่งไม่ปล่อยให้คุณทำอย่างนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มถอดสมอง เริ่มไม่ใส่ใจกับมัน ผู้สร้างเขาจะใส่เหตุการณ์บางอย่างเข้ามา เพื่อทำให้คนดูสนใจ และพอคนดูเกิดความสนใจ เกิดความรู้สึกว่าในเรื่องต่ออย่างเนี้ยมันจะต้องดีแน่ หรือก็คือเริ่มคาดหวัง ผู้สร้างเขาก็จะสกัดขาคุณให้ล้มหน้าขมำทันที คือส่วนใหญ่อนิเมะที่มันไม่สนุกเนี่ย ผู้สร้างเขาก็จะทำออกมา2ประเภท อย่างแรกคือการพยายามทำให้เนื้อเรื่องต่อจากนี้มันดีขึ้นเพื่อให้คนดูสนใจ อย่างที่สองเลยก็คือปล่อยทิ้ง ไม่สนุกยังไงก็ไม่สนุกจนจบ แต่ไอ้เรื่องบ้านนี่มันพยายามทำให้คนดูกลับมาสนุก ก่อนจะเอาตีนถีบหน้าแล้วก็บอกว่าสุดท้ายแล้วอนิเมะเรื่องนี้ก็ยังโง่อยู่ดีแหละ มึงอย่าคาดหวังเยอะ อย่างนั้นน่ะ คือถ้าเกิดมึงเปิดตัวมาว่าตัวเองจะเป็นอนิเมะกาวแล้ว มันก็ช่วยอย่าทำเหตุการณ์ให้คนดูคาดหวังได้ไหมล่ะ ถ้ามึงจะกาวมึงก็กาวให้สุดไปเลย ไม่ต้องทำซีนให้คนดูคาดหวังหรอก แต่เมะเรื่องนี้แม่งเสือกทำอย่างนั้นไง ให้คนดูคาดหวังแล้วก็ต้องผิดหวัง ทำไปทำเพื่ออะไรวะ แล้วก็คือผมเสียดายตรงนี้นี่แหละที่ว่าเนื้อเรื่องของมันทำออกมาดีได้ แต่ผู้สร้างเขาไม่ทำเลือกที่จะใส่มุกเข้ามา เพื่อทำให้คนดูผิดหวังเล่นๆ มันเหมือนเป็นอนิเมะที่ถูกสร้างมาเพื่อกวนตีนคนดูโดยเฉพาะอะไม่รู้ผู้สร้างเขาเครียดแค้นอะไรคนดูหรือเปล่านะ และสิ่งที่มันแย่นอกจากการที่สร้างฉากเหตุการณ์เพื่อทำให้คนดูคาดหวังแล้ว นั่นก็คือการหลอกให้ตายใจ คือเหมือนผู้สร้างเขารู้แล้วว่าตัวเองอ่ะไม่สามารถใช้มุกเดิมได้ ก็คือมุกพยายามทำให้คนดูสนใจ และสุดท้ายก็ทำให้คนดูผิดหวัง คือพอมันใช้งานไม่ได้ เขาก็เปลี่ยนแผนใหม่ กลายเป็นการหลอกให้ตายใจแทน ซึ่งก็คือการสร้างฉากเหตุการณ์ที่ตลอดเกือบทั้งตอนเนี่ย มันจะมีแต่ความซีเรียส ความจริงจัง และก็ความดราม่า ใช่ผมกำลังหมายถึงช่วงท้ายของอนิเมะเรื่องนี้ คือช่วงการต่อสู้ครั้งสุดท้ายอ่ะตลอดเกือบทั้งตอน เราจะได้เจอเข้ากับความเข้มข้น ความจริงจัง แล้วก็ความดราม่า ซึ่งด้วยความที่ว่ามันจริงจังเกือบทั้งตอนประมาณ 10-15 นาที คนดูแบบผมก็ต้องเริ่มคาดหวังแล้วว่าเหตุการณ์ต่อจากเนี้ยแม่ต้องดีแน่ แต่สุดท้ายนั่นแหละครับด้วยความที่ว่ามันคือการหลอกให้ตายใจ พอคุณคิดว่าเนื้อเรื่องต่อจากนี้มันจะดี ผู้สร้างเขาก็พร้อมที่จะใส่มุกเพื่อที่จะทำให้คุณผิดหวังทันทีเลย คือถ้าเกิดเปรียบเทียบการทำเหตุการณ์เพื่อทำให้คนดูคาดหวังมันคือการที่เราเดินไปข้างหน้า และโดนผู้สร้างสกัดขาจนล้มไอ้การหลอกให้ตายใจเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการที่เราวิ่งไปข้างหน้า แต่โดนผู้สร้างถีบกลับมาจนหงายหลัง คืออะไรแบบเนี้ยผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่โคตรแย่เลยตั้งแต่ที่ผมดูอนิเมะมา ผมไม่เคยเจออนิเมะเรื่องไหนที่มันซ้ำเติมคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อน พยายามทำให้คนดูคาดหวัง แล้วก็สกัดขาให้ล้ม แล้วก็ยังมีการหลอกให้คนดูคิดว่าเนื้อเรื่องตัวอย่างนี้แม่ต้องดีขึ้น แต่สุดท้ายก็โดนถีบหน้ากลับมา คือทำไปทำไมอะถ้าเกิดต้องการจะให้คนดูติดตามเนื้อเรื่องต่อไป มันก็ช่วยทำให้มันดีขึ้นจาก1ไป2ได้ไหมไม่ใช่จาก1แล้วไป-1คือมันแย่ถึงขนาดที่ตัวร้ายมันยังทำหน้าเหวออะว่าตัวเอกมันทำเชี่ยอะไรของแม่งวะ กูจริงจังมากนานอยู่ดีๆพระเอกแม่งเล่นมุกเฉย ข้อเสียต่อมาเลย นั่นก็คือเรื่องของการพยายามทำฉากเหตุการณ์คืออนิเมะเรื่องนี้พวกฉากเหตุการณ์ดีๆอ่ะมันมีเยอะนะ ทั้งซีนดราม่าซีนตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยตลอดเวลาที่ผมดูผมรู้สึกว่ามันมีเยอะมาก แต่สุดท้ายมันก็จบลงที่ความเละตุ้มเป๊ะเพราะว่าแม่งใส่มุกมาไม่หยุด แต่มันจะมีอยู่บางช่วงที่ผู้สร้างอ่ะเขาเกิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยากจะทำซีนดราม่าจริงๆจังๆหรือไม่ก็ซีนที่แม่งตื่นเต้นแบบจริงๆจังๆขึ้นมา แม่งก็เลยทำซึ่งพอทำเนี่ยแม่งก็เสือกออกมาห่วยซะงั้น อย่างพระเอกของเราโดนตัวร้ายยิงเพื่อนๆทุกคนต่างพากันร้องไห้คือในซีนเนี้ยผมดูยังไงมันก็มุกเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นซีนที่จริงจังได้แต่พอดูไปสักพักอ้าวแม่งจริงจังนี่หว่าคืออะไรของแม่งวะซีนดราม่าดีๆแต่เอามุกประกบทับให้จนเละเป็นขี้ส่วนซีนที่พยายามจะทำดราม่าก็เสือกออกมาดูโง่จนเหมือนมุกตลก แล้วก็พอไอ้เรื่องของมุกกับการพยายามทำฉากนี่แหละไม่ทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นไบโพล่าจากจริงจังอยู่ดีๆก็ตัดเข้าดราม่าจากดราม่าอยู่ดีๆเข้ามุกตลกจากมุกตลกอยู่ดีๆกลับไปดราม่าจากดราม่าเสร็จปุ๊บก็ไปซีเรียสต่อพอซีเรียสเสร็จปุ๊บกลับไปเศร้าอีกรอบไม่มีการบิวอารมณ์ไม่มีการทำให้คนดูอินกับมันแต่อย่างใดอยู่ดีๆอยากจะใส่อยากจะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเลยคือทำไปทำไมวะ และปัญหาที่ตามมาจากการที่อนิเมะแม่งใส่มุกเยอะโคตรๆบอกการพยายามทำฉากจริงจังแต่สุดท้ายก็ออกมาโง่เนี่ยนั่นก็คือคนดูจะต้องคาดเดาเอาเองล้วนๆว่าเหตุการณ์ที่ตัวเองกำลังเจออยู่ตอนเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ซีเรียสหรือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นมุกเพราะหลายๆครั้งที่ผมดูเนี่ยดูยังไงก็รู้ว่าไอ้เชี่ยเนี่ยแม่งมุกแน่ๆแต่ผ่านไปสักพักไอ้เชี่ยแม่งเป็นซีนจริงจังหรือว่าบางซีนที่มันดูเป็นซีนจริงจังแบบสุดๆแต่ผ่านไปสักพักเอ้าเป็นซีนที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย นั่นแหละ คนดูจะต้องคาดเดาเอาเองว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังเจออยู่ตอนเนี้ยมันจริงจังหรือว่ามันไม่จริงจังกันแน่ และบางซีนนี่มาแปลกแหวกแนวมาก เพราะว่าแม่งเป็นเหตุการณ์ที่ดูยังไงก็รู้ว่าเอาฮา แต่กลายเป็นว่าคำพูดที่เอาฮาเสือกกลายเป็นคำพูดที่ทำให้หาตัวคนร้ายเจอซะงั้น คือแบบไม่รู้ว่าผู้สร้างเขาคิดอะไรอยู่จริงๆอะ ข้อเสียอย่างต่อมาเลยนั่นก็คือคำพูดที่ไม่ make sense อันนี้ก็อาจจะไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้น แต่เวลาเจอทีเนี่ยผมก็รู้สึกตังหงิดใจแปลกๆ อย่างซีนหนึ่งที่ตาแก่มันบอกกับพระเอกว่าตัวของมันพาพระเอกมาที่นี่เพราะต้องการให้ไปสู้กับเทพมาร แต่พอเล่าเรื่องของเทพมารได้ฟังเสร็จปุ๊บแม่งก็บอกว่าฉันพาเธอมาที่นี่เพื่อที่จะปกป้องเธอยังไงล่ะ เอ้า what the fuck หรือซีนช่วงท้ายที่ตัวร้ายแม่งบอกกับพระเอกว่าเราสองคนน่ะเหมือนกัน พระเอกแม่งก็บอกกูน่ะไม่เหมือนกับมึงหรอกนะ แต่พอสู้กันเสร็จปุ๊บพระเอกแม่งก็พูดว่าเราอะเหมือนกัน เอ้าแล้วสรุปมึงจะเหมือนหรือไม่เหมือนวะ แต่ก็คือไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้น แต่มันก็ขัดใจอยู่ดีอะ เลขอย่างหนึ่งที่ไม่ make sense นอกจากเรื่องของบทพูดแล้ว นั่นก็คือเรื่องของฉากเหตุการณ์ คืออันนี้จริงๆจะใช้คำว่าไม่ make sense ก็ไม่เชิง แต่ควรจะใช้คำว่านำเสนอไม่ครบน่าจะถูกกว่า คือมันจะมีหลาย ๆ ครั้งที่อนิเมะพยายามให้เราเห็นเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเข้ามาพร้อมกัน แต่สุดท้ายเขากลับเลือกที่จะนำเสนอแค่อย่างเดียว ยกตัวอย่างให้ซีนหนึ่งประเด็นที่เราจะเจอมีทั้งหมด 3 อัน 1 คือพระเอกโดนลักพาตัว 2 คือคนในตี้เกือบตาย และ 3 คือความวุ่นวายในโรงเรียน แต่อนิเมะเสือกเลือกที่จะนำเสนอแค่ประเด็นเดียว และอีก 2 อันตัดทิ้งไปเลย พอเคลียร์ประเด็นแรกได้ปุ๊บ อีก 2 ประเด็นที่เหลือเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น คืออย่างน้อยพระเอกถามหน่อยก็ได้ว่าสภาพร่างกายเป็นยังไงบ้าง สภาพโรงเรียนเป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้คือมึงถามหน่อยก็ได้ แต่แม่งไม่ถามทำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น และที่มันน่าเศร้าเลยก็คือบางประเด็นน่ะแม่งน่าสนใจมาก แต่มันดันเกิดพร้อมกับประเด็นอีกหลายๆอย่างทำให้ประเด็นที่น่าสนใจมักจะโดนตัดทิ้งหายไปเฉย คือบางอย่างมันไม่ค่อยนำเสนอได้ เช่นนำเสนอประเด็นแรกก่อนแล้วประเด็นที่2ก็ตามมา แต่ผู้สร้างเขาไม่เอาไง เขาเลือกที่จะตัดทิ้งแทน งั้นมึงจะปูประเด็นนี้มาทำไมตั้งนานวะ ถ้าสุดท้ายมึงจะไม่ให้กูดูเนี่ย คือเหมือนผู้สร้างเขากะจะทำให้คนดูผิดหวังให้ได้เลยอะ ข้อเสียต่อมานั่นก็คือเรื่องของนิสัยตัวละครที่เปลี่ยนไป อันนี้ก็เป็นอีกการหนึ่งที่ผมด่าไว้ในคลิปที่ผมพูดถึงอนิเมะพระเอกเทพ แต่ว่าก็พูดซ้ำอีกรอบแล้วกัน คือตอนที่ผมดูภาคแรกอะมันจะมีตัวละครหญิงคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยมันดูมีเสน่ห์อะเธอเป็นคนเย็นชาเรียบร้อย มีความเป็นผู้นำ มีความเก่งกาจ คือน่าจะเป็นตัวละครที่ทำให้เนื้อเรื่องสนุกขึ้นได้ แต่พอไปอยู่ในภาค 2 ปรากฏว่าตัวละครนี้มันกลายเป็นตัวโจ๊กประจำเรื่องซะงั้นโผล่มาแต่ละทีก็มาพร้อมกับมุก5บาท10บาทเต็มไปหมด กลายเป็นตัวละครที่น่ารำคาญแบบสุดๆ คือไม่รู้นะว่านี่เป็นนิสัยจริงของตัวละครหรือเปล่า เพราะว่าในภาคแรกอะบทตัวละครนี้มันน้อยมาก โผล่มาแค่ประมาณ2ตอนเองมั้ง ก็เลยไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยคือนิสัยที่แท้จริงหรือเปล่า แต่ผมไม่ชอบ เพราะแม่งต่างจากในภาคแรกราวฟ้ากับเหว ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวละครนี้นะครับที่นิสัยมันเปลี่ยนไปและผมขัดใจเนี่ย ตัวละครอื่นมันก็มี อย่างนางเอกเนี่ยผมรู้สึกว่าเธอดูติดเล่นมากเลยในภาคที่2 คือภาคแรกอะก็ติดเล่นแหละ แต่มาในภาค2เนี่ยคือแบบแม่งเล่นหนักกว่าเดิมอีก แม่งติดเล่นหนักถึงขนาดที่ว่าเหตุการณ์สำคัญมันยังไม่ช่วยทีมอะ ไม่สิพูดให้ถูกทุกตัวละครในตี้พระเอกเนี่ยมาในภาค2มันเป็นอะไรกันหมดก็ไม่รู้ เพราะว่าเราจะแทบไม่ได้เห็นตัวละครเหล่านี้ช่วยเหลือคนอื่นเลย กลายเป็นตัวละครที่ทำตัวเฉยๆช้าๆไม่ต่างจากตัวประกอบ แล้วก็เรื่องสุดท้าย อันนี้ไม่มีหัวข้ออะไรเป็นพิเศษแต่ผมแค่อยากบ่น นั่นก็คือช่วงแรกของอนิเมะมันไม่ได้มีความเกี่ยวโยงอะไรกับเหตุการณ์ในอนาคตเลยสักนิด คือเนี้ยเป็นการ spoil แบบหนักๆเลยนะ ตอนที่คุณเริ่มดูภาค 2 คุณจะได้เห็นพระเอกต่อสู้กับตัวร้าย และหลังจากนั้นนางเอกก็จะโดนแทง และพอนางเอกโดนแทงเสร็จปุ๊บพระเอกมันก็ตื่นจากความฝัน หรือก็คือพระเอกแม่งหลับฝันนั่นแหละ ซึ่งคนดูก็น่าจะคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคต และพอดูไปถึงช่วงท้ายจริง ๆ เหตุการณ์แบบนี้มันก็ได้เกิดขึ้น แล้วคนดูแบบผมอ่ะก็คาดหวังนะว่าในเมื่อพระเอกมันหลับฝันถึงเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว เพราะงั้นเหตุการณ์ที่นางเอกจะต้องโดนแทงเนี่ย ผมเชื่อว่าพระเอกจะสามารถหยุดยั้งเหตุการณ์ได้ แต่พอดูจริง ๆ ปรากฏว่าทุกๆอย่างมันตรงกับในตอนที่1เป๊ะๆก็คือสิ่งที่ผมโคตรกำหมัดอะในเมื่อช่วงแรกมึงหลับฝันถึงแม่งแล้วทำไมมึงยังปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ และพอผมได้นั่งคิดได้นั่งไต่ตอง ผมก็ได้เข้าใจว่าไอ้ซีนที่พระเอกหลับฝันในช่วงตอนที่1อะในนิยายกับในมังงะ ผมมั่นใจเกือบ 100% ว่ามันไม่มี คุณเคยดูอนิเมะหรือว่าหนังปะที่เปิดเรื่องราวมาพระเอกของเราโดนจับโดนไล่ล่าหรือว่ากำลังจะตาย และหลังจากนั้นเนื้อเรื่องก็จะเล่าย้อนให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นั่นแหละครับในภาค2ของอนิเมะเรื่องนี้มันพยายามจะนำเสนออย่างนั้น แต่แม่งเสือกเลือกที่จะนำเสนอในรูปแบบของความฝัน ก็คือมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดต้องการจะให้คนดูเห็นว่าในอนาคตพระเอกของเรากำลังจะเจอกับอะไร ก็ควรจะให้เราเห็นแล้วค่อย flashback กลับมา ไม่ใช่ให้มันกลายเป็นความฝันของพระเอก เพราะมันทำให้เหตุการณ์ในอนาคตแต่ดูไม่ make sense ในเมื่อมึงหลับฝันแล้วแต่มึงเสือกแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ย แล้วมึงจะฝันไปเพื่อ โอเค แล้วเรื่องที่ผมอยากจะบ่นก็คงจะมีประมาณนี้ มาสรุปโดยรวมกันอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ใช้ได้ในภาคแรก ถ้าคุณพอสนุกกับภาคแรกได้ แนะนำว่าให้มันจบลงที่ภาคแรกนั่นแหละดีแล้ว อย่าดูภาค 2 ไม่อย่างนั้นควรจะผิดหวังกับมัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบภาคแรกอยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่ควรจะไปหาดูอย่างแรง หรือถ้าเกิดคุณชอบภาคแรกสุดๆ ภาค 2 คุณก็อาจจะยังสนุกกับมันได้ ตามนั้น คลิปนี้มีอะไรละ ถ้าเกิดว่าผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจหรือว่าพูดงงตรงไหนผมขออภัยไว้ด้วย ทั้งหมดเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ สามารถนำมาคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
プライムナンバー世界にどれ一つとして同じものがない。心の空白を無理に埋めなくてもいいね。たくさんの誰かの記憶に残されているよりも。